หนูขอขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ใช้เพลงหนูมาเต้น cover อะไรอย่างนี้นะคะ ที่ใช้เพลงที่หนูร้องนะคะ ไปเต้น cover กันนะคะ ขอบคุณมากๆ น่ารักมากๆ หนูเป็น FC พี่หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ต้นฉบับก็เป็นเพลงของคุณแม่แม่พึ่งนะคะ พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ คุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่ในดวงใจหนูนะคะ ที่เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์หนูนะคะ แล้วก็หนูรักและก็เคารพแม่พึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น กำลังใจอะไรให้หนูตลอดไปเลยนะคะ หนูรู้สึกว่าการที่มีแม่เป็น ตัวอย่างนะคะ เป็นต้นฉบับอะไรหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหนูไม่คิดว่าหนูจะเทียบเคียงหรือว่า ไปเทียบกับแม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ อย่า เอาหนูไปเปรียบกับแม่เลยดีกว่า เพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรที่เราคิดว่าไม่เหมาะสมเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหนูเนี่ย ยกให้แม่เป็นครูนะคะ แล้วหนูเนี่ยก็เป็นหนูนะคะ ซึ่งหนูคิดว่าหนูเป็นหนูดีกว่านะคะอะไรอย่างงี้จะได้รักหนูคนเดียวนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ